มูลนิธิคนเห็นคน กระทรวงสาธารณสุข จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เสนอ โครงการสนับสนุนและส่งเสริมมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงในชุมชน จังหวัดพิษณุโลก
ในภาพรวมของตำบลนะครับนะจะเยอะนะเรื่องเหล้าเรื่องทำงานบุญงานทานอะไรต่างๆ ก็จะดื่มกินกันแบบปกตินะกินปกติทั่วไปการพนันก็มีเล่นกันอะไรกันกันตลอดนะครับนะเมื่อก่อนนะช่วงก่อนนะครับก่อนที่โครงการนี้จะเข้ามานะครับ
เมื่อก่อนที่จะมีโครงการมานะครับการ การเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เล่นการพนันค่อนข้างจะมีนะครับแม้แต่ในวัด ก็ยังมีการพนันในงานศพงานอะไรก็ยังมีการเล่นการพนันเมื่อ
ที่ไปใช้แรงงานต่างจังหวัดคือว่าเขาไปใช้แรงงานมาตอนเย็นเขาก็กลับมาก๊งเหล้ากันตาม กลุ่มของเขา ประจำเป็นกิจวัตรครับแล้วก็พวกเล่นการพนันอย่างหวยเงี้ย คือมันก็มี คนเขาอยากเสี่ยงอะเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรไปเนาะแต่ก็ไม่ถึงกับมากนัก
ส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งเล่นในในในหมู่บ้านนะเล่นถ้าอย่างเอาศพอะศพเอาไว้ที่บ้านอะก็จะเล่นไพ่เล่นไฮโลกันดื่มเหล้ากันนะครับ
เขากินตามครัวเรือนเขาค่ะ ส่วนใหญ่กินตามครัวเรือนเขา ตอนเย็นนะคะตอนเย็นหลังจากเลิกงาน เขาก็จะมานั่งกินกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็นอนค่ะตามเทศกาลก็มีเป็นบางเป็นบางครั้งค่ะ ขั้นขั้นแรกก็คือลงลงครัวเรือนขั้นสองก็คือประชาโคประชาสัมพันธ์ค่ะประชาสัมพันธ์ถ้าสมัครใจก็มาที่ทำการผู้ใหญ่ได้ ค่ะ
เสียขยายเสียงตามสายว่าโครงการสสสปัจจัยลดละเลิกเข้ามาในหมู่บ้าน ปฏิบัติตัวอย่างไงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ประชุมรายเดือนก็จะมีการชี้แจงให้ฟัง กับเยาวชนกลุ่มผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ค่ะ
สูญเสียนะอย่างมุตการพนันก็เล่นแล้วก็สูญเสียสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวและก็ชุมชนต่างๆให้ชาวบ้านเขาตระหนักถึงพิษภัยตรงนี้ครับ
ถึงแม้ว่าเรายังไม่ตั้งกฎระเบียบของหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าเราใช้ความเป็นพี่เป็นน้องกันในชุมชน นะครับ ตรงนี้พูดถึงผลดีผลเสีย
เราก็แนะนำเขาว่าเออเนี่ยเขาแจกเรียงชีพนะที่สมควรจะไว้ใช้อย่างอื่นอย่าไปเล่นหวยหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคือว่าไอ้ไม่ถึงกับห้ามแต่คือให้ลดละบ้าง ก็ยังดีสมมติเคยเล่นอยู่ เดือนละสองร้อยเงี้ยลดมาร้อยนึงเอาไว้กินนู่นนี่มั่งอะไรเงี้ยนะ เขาก็เออไม่ใครเชื่อเหมือนกันนะคือเบาบางลงมา
เขาที่แรกก็ไม่ค่อยเชื่อฟังพอ นักเข้านักเข้ามันก็เกิดมันมีปัญหา
ได้เสียเงินเสียทองกันไปก็เขาก็เริ่มเบาแล้วครับช่วงนี้ก็เบาบางไปเยอะเลยครับ
ตอนแรกก็มีครับมีใครเอ้ยเรื่องของกูอะไรเงี้ยนะคนโตกว่าเนอะเรื่องกูอ่ะกู จะกินนะไม่ใช่เรื่องมึงนะอะไรเงี้ยแต่พอนี้เราค่อยคุยก็คือจะไปหักเลยมันไม่ได้ไงคนติดอ่ะ อย่างบางทีก็เตือนลูกแกก็ยังเล็กเนี่ยเนาะ แล้วเงินนะที่เรากินเหล้าสูบบุหรี่ไปน่ะแม่ไปให้เด็กนักเรียนทีลูกเราไปโรงเรียนน่ะจะดีกว่าไหมมันได้ประโยชน์กว่าอะไรเงี้ยนะ
ให้ทำบัญชีครัวเรือนบันทึกไว้ว่าค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยค่าเหล้าค่าค่าเหล้าเนี่ยมันไม่ได้ผลประโยชน์ค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าหวยค่าการพนันที่เล่นทุกอย่างอะครับ
ทางทางทางหมู่แปดนี้มีมติเรื่องคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านก็เข้าไปคุยกัน เอาโครงการนี้เข้าไปคุย แล้วก็ลงตามครัวเรือนค่ะ ลงไปตามครัวเรือน ว่า เลิกเหล้า หรือจะเลิกหวย หรือจะเลิกยาเสพติด ในหมู่บ้านของเรามีใครที่เป็นจุดจุดเสี่ยงตรงนี้ที่มากที่สุดได้ตรงนั้นแล้ว แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านก็ลงไปที่ครัวเรือน ไปสอบถามว่าทำไมถึงกินเหล้า ทุกวัน ทำไมไม่ลดไม่สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะให้ลดก็จะลด ถ้าลดแล้วถ้าถึงขั้นเลิกได้เนี่ย เขาบอกว่าจะพยายาม
แล้วก็เขียนป้ายไว้ว่าดื่มเหล้า ที่ราชการก็จะโดนปรับ สองพัน บาท ประมาณนี้ครับ
เขาเลือกเรามาแล้วนะคือว่าเราก็ถึงว่าแหละพูดอะไรไปก็มีน้ำหนักหน่อย ก็รู้สึก จะดีขึ้นเยอะครับหมู่บ้านผมนะไอ้เรื่องทางการพนันเอ่ยเรื่อง ยาเสพติดเรื่อง ใบมุกต่างๆก็ลดลงเยอะครับ
โดยรวมลดลงมาก เยาวชนไม่เกาะกลุ่มตอนเย็นๆอะไรเนี่ยค่ะเขาจะสูบบุหรี่ คือแนะนำมันเป็นการเสียเสียสตางค์เสียสุขภาพเสียเวลา ให้หันมาเล่นกีฬาออกกำลังกายกันค่ะ
ก็ภาพรวมๆตอนนี้ ลดลงไปได้มากเลยครับ จากที่เขาเคยกินทุกวัน เดี๋ยวนี้อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ